AML Box สวัสดีครับ หลังจากหนีไปแว้นมาหลายวิดีโอ วันนี้เรากลับมาแล้ว กับกระเป๋าล้อลากใบใหญ่ยักษ์ของ dewalt ที่ผมเคยบอกว่าจะทำรีวิวให้ดู ตัวนี้ ใหญ่มากนะ ดูไซส์มันซะก่อน มันมีชื่อรุ่นว่า dewalt DWST60107-1 นี่แท็กมันอยู่ตรงนี้ ยาวเฟื้อยเลยเนาะ ใบใหญ่มาก แล้วก็ มีน้ำหนัก พอสมควร เดี๋ยวเรามาดูรอบๆใบมันก่อน หมุนให้ดู ด้านข้าง อันเนี้ยมันจะมีช่อง3ช่องเนาะ เอาไว้เสียบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆได้ ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ มีช่อง3ช่องสำหรับเสียบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะเป็นเนี่ย หูลาก แน่นปึกเลยนะ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีช่องใส่ไว้ใส่แท็กใส่ป้ายชื่อต่างๆ กดเหมือนกระเป๋าเดินทางทั่วไป แต่ว่าตัวโครงข้างในที่เป็นหูลากเนี่ย ที่ยืดขยายออกมาเนี่ยเป็นโลหะนะครับ ยืดได้3ท่อนทำให้เราสามารถลากได้สะดวกสบาย กดเก็บได้เหมือน กระเป๋าเดินทางทั่วไป มาดูขนาดล้อกัน เส้นผ่านศูนย์กลางล้อเอาโดยประมาณเนาะ มันวัดเป๊ะๆไม่ได้ อยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนติเมตร ตัวล้อเนี่ย ข้างในเนี่ยเป็นพลาสติก แต่ว่าจะมียางมาหุ้มอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นยางเหนียวๆ แล้วก็มีดอกยางด้วยนะ เหมาะกับการลาก on-site มากเลย ล้อใหญ่มากนะครับ สามารถลากไปใน ไซต์งานได้สบายๆ มันไม่ได้เป็นล้อเล็กๆ เหมือน กระเป๋าเดินทางทั่วไปเนาะ แล้วมาดู รายละเอียดที่เขาเขียนไว้ ตรงนี้ กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าขนาด 18 นิ้ว หรือว่า 45 เซนติเมตรเนาะ เวลาเราซื้อกระเป๋าเนี่ย เราก็จะพูดกันเป็นเรียกเป็นหน่วยนิ้วอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาวัด มิติของมันอีกทีนึง ดูรายละเอียดอื่นก่อนไฮบริดอันนี้ผมแอบงงนะ ผมดูในแท็กที่มาด้วยกันละ หรือพยายาม search หาข้อมูลละ หาไม่เจอใครเข้าใจคำว่าไฮบริดตัวนี้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ tough แน่นอน เครื่องมือแล้วก็กระเป๋าของ dewalt เนี่ยการันตี tough ก็คือแข็งแกร่งเนาะคงทน IP54 สามารถกันน้ำกันฝุ่นละอองได้ระดับหนึ่ง ก็คือมันสามารถกันละอองน้ำเช่นเราเอาวางไว้แล้วมีเพื่อนสาดน้ำมีคนฉีดน้ำผ่านนะ ไม่ใช่ตั้งใจฉีดใส่ อันนี้มันกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าถึงขั้นเอาน้ำฉีดใส่โดยตรง หรือว่าวางไว้กลางฝนเนี่ย ตัวนี้มันเอาไม่อยู่นะ เนาะ ส่วนเรื่องของฝุ่นก็เหมือนกันนะครับ เอาใส่ท้ายรถกระบะแล้ววิ่งไปในไซต์งานที่มีฝุ่นพวกนี้ เอาอยู่นะครับ เอาอยู่ แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบว่าจงใจเอาไปฝังดินขนาดนั้นเนาะ ตัวนี้ กันน้ำกันฝุ่นได้ ระดับหนึ่งตามมาตรฐานสากลก็คือ IP54 เอามือลูบๆดูแล้วตัวนี้จะรู้สึกเลยว่ามันจะคล้ายๆกระเป๋า Dry Pack Ocean Pack อะไรพวกนี้ เรียกง่ายๆว่าคล้ายๆวัสดุของพวกถุงทะเลอะเนาะเดี๋ยวเราไปดู มิติด้านกว้างด้านยาวของมันกัน มาวัดดูจริงๆที่แท็กเขาเขียนไว้อยู่แล้วนะว่ามีขนาด 49 คูณ 31 คูณ 46.5 ในหน่วยเซนติเมตร ถ้าหน่วยนิ้วก็จะเป็น 19 กับอีกเศษ1ส่วน4นิ้ว คูณ 12 กับอีกเศษ1ส่วน8นิ้ว คูณ 18 กับอีกเศษ1ส่วน4นิ้ว แล้วแต่ว่าประเทศไหนเนาะถ้าอยู่ที่อเมริกามักกันบ้านเกิดมันเนี่ย ก็จะใช้ SAE เนาะ เป็นนิ้วบ้านเราใช้เมตริกก็จะเป็นเซนติเมตร เดี๋ยวเรามาลองวัดดู เราไม่เชื่อใครง่ายๆเนี่ย วัดได้ก็ประมาณ 49 นะครับ 49 คูณ ถ้าเอาเฉพาะตัวนี้ไม่รวมฐานเนาะ จะอยู่ที่ประมาณ 37 แต่ว่าถ้าเกิดรวมตั้งแต่พื้นขึ้นมาเลย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 43 มิติความลึกจะ ถ้าเอาเฉพาะช่องข้างหลังจะอยู่ที่ 25 แต่ถ้าเกิดรวมช่องข้างหน้าก็จะประมาณ 31 ตามสเปคที่เขาบอกไว้นะครับ มาดูรายละเอียดอื่นๆ ตรงนี้ซิปนี่ไม่ได้ระบุยี่ห้อนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็น่าจะเป็นซิปของ dewalt เองนั่นแหละ มีขนาดเหมาะกับกระเป๋าเนาะก็เป็นซิปไซส์ใหญ่อะ รูดได้ลื่นดีเป็นซิปสองทางนะครับรูดเข้ามาบรรจบกัน เดี๋ยวผมพลิกให้ดูข้างใน มาดูข้างในกัน ข้างในเป็นสีเหลือง dewalt สวยงามนะครับแล้วก็มีการกรุเป็นผ้าหนาๆแล้วก็ตัวเนี้ยมันมีโครงด้วยนะโครงแข็งดูนะ กดไม่ยุบเลยนะครับเพื่อการปกป้องเครื่องมือของเราเดี๋ยวลองเอาเครื่องมือชิ้นใหญ่ๆอย่างพัดลม DCE 512 มาใส่ดู ใส่ได้สบายๆรูด ซิปเก็บ สวยๆ ใส่ได้นะครับไม่มีปัญหาหลวมๆเลยแหละใส่อย่างอื่นได้อีก เนี่ยเดี๋ยวเอาออกมาก่อน ขาดมันแล้วร้อนขึ้นมาทันที ตัวเนี้ย ผมไม่ได้ลองเอาเครื่องมือใส่ให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดูกันเห็นไหมมีโครงแข็งๆสาเหตุที่ผมไม่ได้เอาเครื่องมือลองใส่ให้ดูเพราะผมวางแผนไว้ว่าผมจะใช้เป็นกระเป๋าเดินทาง เดี๋ยวมันจะเปื้อนเอาไว้ใส่เสื้อผ้า ข้อดีของมันโอเคแหละน้ำหนักมันเนี่ยมากกว่ากระเป๋าเดินทางทั่วไป แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเพราะว่าผมเอาขึ้นท้ายรถไปอยู่แล้วแต่จุดเด่นที่ผมเลือกใช้เป็นกระเป๋าเดินทางก็คือล้อ เนี่ย ล้อมันเนี่ย ใหญ่นะครับล้อมันใหญ่แล้วก็เป็นยาง ในขณะที่กับล้อของกระเป๋าเดินทางเนี่ยมันจะเล็กแล้วก็เป็นพลาสติกเนาะ ถ้าเราลาก อยู่ในสนามบินโอเคไม่มีปัญหาเนาะพื้นมันเป็นพรมมันเป็นกระเบื้องเรียบๆแต่ว่าเวลาผมไปท่องเที่ยวเนี่ยพักตามภูมิประเทศเนาะพื้น คอนกรีต ไม่เรียบแตกพื้นดินพื้นหินลูกรัง กระเป๋าล้อลากพวกนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยไหวแต่ถ้าเป็นล้ออย่างเงี้ยผมว่าสบายเลยนี่คือเหตุผลที่ผมจะเอามันไว้เป็นกระเป๋าเดินทาง เนาะโอเคประมาณนี้นะครับใครสนใจกระเป๋าล้อลากใบนี้ผมไม่มีสินค้าจำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ร้านที่มีสินค้าไว้ในช่องคำบรรยายแล้วก็ช่องคอมเมนต์ของวิดีโอไปกดซื้อกดหากันได้ตามอัธยาศัยเลยอ้อแล้วอีกนิดนึง หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะว่าช่องนี้มีการเปลี่ยนแปลงก็คือผมเพิ่มเรื่องราวของการท่องเที่ยวด้วยเวสป้าเข้าไปนะครับเพราะเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกที่ผมทำอยู่แล้วก็เพื่อนๆเรียกร้องอยากให้ทำก็เลยจัดให้ส่วน การรีวิวเครื่องมือรวมถึง การทำงานไม้ยังไม่ได้ทิ้งไปไหนเนาะ โอเค หลายโอเคละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม AML Box ทั้ง YouTube และ Facebook Fanpage ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ